ไปครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้อง ต้องเป็นพี่น้อยนะครับวันที่สิบ นะครับ คลิปนี้นะครับมานะครับมอมาจากช่วงนะครับวันที่สดเน้นมันสาบ วันมีเงินใจ นะครับ ที่ทำมากไม่ นะครับหนักหมุนติ้วติ้วติ้ว ลูกนิมิตของเราก็หมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ สิบเมื่อเรียงนะครับ ชั่วลงวางเว้น ก็บ่ได้เป็นหยังนะครับเพราะว่าผู้หักเขามีผู้สร้างเขามี นะครับแต่ว่าผู้ทอมี นะครับผู้ให้กำลังใจก็มี นะครับ นี่หลายอย่างหลายเรื่องทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่อง ป่วยเท่าไหม นะครับ ป่วยมันก็มาตรวจเลย เงินเจ้าของเก็บไว้ตั้งแต่ อี พี สาม อี พี สี่ ตั้งแต่สดสดตั้งแต่ปิงปิงธรรมชาติตลกปิงปิงเทวดา ตลกปิงปิงธรรมชาติอืม หุ่นก็ตลกแล้วนะครับก็ดีใจละมากเก็บเงินมากมีกำลังใจดี นะครับป่วยว่าหันก็ หมดหลายนะครับ ที่ว่าว่าเป็นหยังคือเบา หลายยายหาง นะครับคอนเซนต์นี่คือคอนเซนต์ออริซัน นะครับแสดงกันมาจากกระเป๋ามานะครับบอกบอกกันว่า บอกกันมาเด้ นะครับว่าจะมันไม่อีพอ มันเลยเป็นการเง่าครับทีแรกเห็นแต่ มีแต่อัน ทีแรก เห็นแต่อันพระเอกนิกีกับพระเอกกันเลมอนเนาะเป็นโคทบ นะครับมาช่วงหลังนี่อีพอในบ้าน ไอพอไอ้ทุน มาเว้านะครับแยม นะครับมันก็เลยเป็นแบบ บอไอ้อยู่กลางน้ำไปเลยแต่มันมันก็เลยอยู่ฟัง บ่ลงรอยนะครับ นะครับขอขอไม่หลายแต่ว่าบ่ได้อะไรครับ มันมันเล่นเป็นใหญ่ห่าง นะครับคือว่าเอากล้วยมานี่ผมก็เป็นหน้าที่คนขายสั่ง สั่งเสียก็ได้มานี่ก็บ่ได้บอกทำ นะครับสั่งเสียได้นั่น นะครับหาสั่งนะครับว่าได้ขายอ้อยแม่บ้านก็บ่มี จะมาหน่อยมาหน่อยก็บ่หมาอยู่ดาวจะมางานอยู่ลำพ้นก็บ่กินกล้วยจำ เลยไปขายเลยครับเลยเป็นคอนเซ็นต์บอกว่า มาซะเลย นะครับมาแล้วก็มามาขวา ลองเพลงก็คือลองเพลงหน้านะ ครับอันนี้ นะครับมันนี่ก็เลยที่มาแนะนำ บอกหลายคือว่าช่วงพอแดงนั่นลองนั่น เอากล้วยให้พอแดงกินย่านพอแดงเป็นคนผู้เฒ่านะครับมาเมีย ที่พออะไรแบบว่าย่านแบบ มีไหมบ้างเอากล้วยกินแน่เอา เรามากินกินเออมากินเค้กเนี่ย มาทานง่ายได้เลยครับมันได้เป็นแบบตัดปัญหาอันนี้นะ แต่ว่าผมแล้วผมผมมาเมื่อแล้วว่าน่าเกลียดครับ แต่ว่าก่อนทิ้งกล้วย นะครับแมนอยู่ ก่อนทิ้งกล้วยสาธิตนะ อย่างนี้พี่น้องหัวนะครับถ้าว่าเกินไปเนี่ยขอโทษ แต่ว่าตอนที่ นะครับนิ่งขาบอสเอากล้วยกินนั่น เอาเอานี่มันบ่ มันมันเปลี่ยนใจก็มันหมดก็ นะครับแต่ว่ามันก็ว่าเกินไปนะ นะครับเพราะว่าผมคิดแล้ว รอบที่เจ็ดทัวร์ลงครับ อืม ตอนนี้มีเจ็ดขั้นแล้วทัวร์ผม นะครับออนทัวร์นะครับที่ไปได้มาเซบอกผม ผมมีเจ็ดขั้นแล้วออนทัวร์ นะครับเดี๋ยวจะเรียกเรียกดำน้ำเจ้านา นะครับเอาฝากไว้พี่น้องครับการขอโทษขออภัย ก็เป็นยังขอโทษขออภัยแทนพี่แทนน้องนะครับ ก็เมื่อนี้ก็ว่ายังผิดก็ขอโทษเพราะว่า เมื่อเสียไปหาตัวแล้วมองตรง นะครับ นับปนะยอมใจ มีอะไรก็ว่าผมถือว่าปากมันก็จะมีความสุขอยู่ในสำนักงาน บอกตลกง้อมัวก็ได้ดีนี่ไม่แม่นว่าผม บ่มีแบบความคิดนะครับไม่มองผมเป็นวิบากเลย นะครับ อย่างนี้ใจผมแต่พอผมใจนี้จาก นะครับมานี่เมื่อวานผมแบบไปไปไป ขึ้นเวียง พ่อเลยหาเงินใส่วัดในว่ารวมกัน เอาห้องหรอกแอดี น้องหักนะครับ หาเลย ไปมาหาจนนำกันหอยมือตายลกคู นะครับ อย่างนี้มือนี้ก็ลงไว้กัน ก็เลยมาไม่เลยครับตลกนะพ่อเลย พ่อเลยบอกเนี่ย นะครับแต่ว่าจะไปใส่เรื่องอะไร นะครับมาวันนี้ นะครับก็ มีแบบกันเลยผมบอกว่าคือเก่าแล้วผมป่วยเท่าไหม คนคนตายขึ้นแล้วเนาะ นะครับกันสมองเขาบ่รวยเนาะ เป็นนรกธรรมชาติเลยเนาะเป็นนรกวิบาก เอาครับ ไป
โอ้
ไปเล่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
พวกมันยังคือบ้านเรียนจังเล่นในยัง
โอ้นั่งจิ้มชอครับ
เอา เฮ็ดยังไม่กินเจ้า
อะ
เฮ็ดยังไม่กินเกมแถว
โอ้ย จุจุนิดหน่อยครับ
โอ้
ครับ
นิ่งช่วงนิ่งเสี่ยวแรกก็บ่จริง
ครับ
เสี่ยวทองก็บ่จริง
ยิบบ่จริง
โอ้มาทางนี้เนี่ยจะแจ้ง
นะ
คือทางมาเวทเนี่ย
บ่ล่ะ
เอ บีเอฟ ที่เขามีอะไร
<laughs>
จำซาชาเยงหุ่นออกไปเลยนะ
เออ
โอ้พี่น้องครับนี่ครับพี่น้องกาออก
เอียงกว่า
กาออกครับพี่น้องเนี่ย
โอ้
ที่เปลี่ยนชื่ออยู่ที่หาชื่อใหม่อยู่นี่เป็น
ครับ เออ
ออกออก
เออ
ออกออกนี่ที่เอ็นแบบไกลครับแล้วจะฟอนั่งอยู่
ครับ